มีใครสงสัยคือฉันเด้งแม้ว่าลอยกระทงเนี่ยเขาลอยกันไปเพื่ออะไร เดี๋ยวคลิปเนี่ยฉันมีคำตอบ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจฝากคอมเมนต์กดแชร์กด save กดอะไรก็ได้เด้อแกเอ้ยแหละแต่พวกแกที่ปรารถนากด แต่อย่ากดบล็อกฉันก็พอเด้อขอบคุณครับ ซึ่งการลอยกระทงนะเขาก็จะลอยกันในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือว่าวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันนั้นนะก็จะมีพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงอาญาเต็มท้องฟ้าเลยไม่เชื่อแกรอดูได้เลย แสงจันทร์เนี่ยคือสว่างสาดกระทบน้ำนะโอ้โหบรรยากาศคือดีมาก แล้วก็เป็นช่วงที่น้ำเนี่ยหลากเต็มตลิ่งเลยเหมือนกับเพลงนี้ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทงเฮ้ยเฮ้ยการลอยกระทงเขาลอยไปเพื่อแสดงความขอบคุณต่อพระแม่คงคา ที่เป็นแหล่งน้ำให้อิงได้ใช้ได้กินได้ดื่ม ได้อุปโภคได้บริโภค แล้วก็เป็นการขอขมาลาโทษพระแม่คงคา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอิงอาจจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเนาะด้วยการที่ทิ้งขยะลงแม่น้ำแล้วก็ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำนั่นแหละเขาก็ลอยเพื่อขอขมาลาโทษแล้วก็เพื่อขอบคุณพระแม่คงคาโดยการทำกระทง ในกระทงเนี่ยเขาก็จะใส่ดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมอ่ะบางคนเนี่ยก็จะมีความเชื่อใส่เล็บใส่ผมของตัวเองลงไป เพราะว่าเป็นการแบบสะเดาะเคราะห์เป็นการแบบไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคไล่ภัยซับคอเสนียดจันไรให้ลอยไปกับแม่น้ำให้ชีวิตเองเนี่ยมีความสุขพ้นโรคพ้นภัย อันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วความพิเศษของวันลอยกระทงคืออะไรรู้ไหมสำหรับฉันนะ ฉันรู้สึกว่าฉันชอบมากก็คือหนึ่งเลยทำให้ฉันกับครอบครัวเนี่ยได้มีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน ทางบ้านฉันเนี่ยก็จะทำหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัว ฉันก็จะได้พบปะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาเนี่ยมาเต็มแล้วก็มาช่วยกันทำกระทงทำให้เกิดความสามัคคีในครอบครัวซึ่งฉันชอบมากๆ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยฉันก็จะไปลอยกันที่วัด เพราะว่าหลังวัดบ้านฉันเนี่ยก็จะมีคลองเนาะก็คือทำให้รู้สึกว่าเป็นการทำนุบำรุงศาสนาได้เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ไปพบปะประชาชนพบปะคนในชุมชนอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบได้พูดได้คุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทำให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน แล้วที่สำคัญเลยก็คือทำให้ตระหนักในเรื่องของความสำคัญของแม่น้ำลำคลอง ซึ่งตรงเนี้ยฉันชอบมากๆเลย เป็นวันที่ฉันแล้วก็เด็กๆและหลานบ้านฉันเนี่ยคือรอกันทุกปีเลย ซึ่งบางที่นะก็คือจัดยิ่งใหญ่มากเนาะก็มีแบบชิงช้าสวรรค์มีประกวดแบบนางนพมาศนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆ มีป่าโป่งระบายสีปูนปัตเตอร์อะไรเงี้ยคือแบบทำให้นึกถึงตอนสมัยเด็กน้อยอ่ะตอนนี้ก็นี่ฉันเซียนป่าโป่งมากเลยนะไปป่าโป่งงานวัดนี่ยังเก่งเลยได้ตุ๊กตามาเต็มบ้าน แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมด 1 ปีมีครั้งเดียว ยังไงก็ขอเชิญชวนชาวโคราชนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ออกมาร่วมกันลอยกระทงเพื่อเป็นการสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทย แล้วก็ฝากอย่างหนึงก็คือการใช้วัสดุทำกระทงเนี่ยก็ขอให้เป็นวัสดุท้องถิ่น หรือไม่ก็เป็นวัสดุที่ไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึงก็คือห่วงในเรื่องของความปลอดภัย เด็กน้อยบางคนนะจะเล่นพลุเล่นประทัดอะไรเงี้ยก็คือ ผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องกำกับดูดาระวังนะครับเผื่อเกิดเหตุอันตรายได้นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยแกเอ้ยพอได้ถึงวันลอยกระทงเนี่ยจะไปหาจีบทรงจีบสาวก็กินเหล้าเมาปิ่นอย่างนี้ก็ไม่คือกินเหล้าเมาปิ่นมาก็เกิดนาใหญ่ใจโตก็จะไปตีกันก็เข้าน่ะมันก็ไม่คืออีกมันก็จะไม่สนุกไม่สนานยังไงก็ฝากไว้ได้ดูแลตัวเองนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยเด้ออย่าลืมมาร่วมลอยกระทงกันเด้อจ้ะ
วันเพ็ญเดือน12